สวัสดีค่ะ พบกับทานุชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Homemade Smile Video เหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะนำอะไรมาเสนอไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการอวยพรเล็กๆน้อยๆเมื่อต้องลาจากกันนะคะ ตัวนี้เราสามารถนำไปพูดได้จริงกรณีที่เราต้องจาก กันไปนะคะ เราก็อาจจะนำคำพวกนี้มาใช้ได้นะคะ มาดูค่ะว่าในแต่ละแบบมีพูดกันยังไงบ้าง แบบแรกเราจะมาดูแบบสุภาพนะคะ สุภาพนะคะในภาษาไทยนะคะ เราจะพูดว่าดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าคาราดะนิคิโอสเกเตกุดาไซ คาราดะนิคิโอสเกเตกุดาไซนะคะ อาจจะดูยาวนิดนึงนะคะ แต่นี่เป็นรูปแบบสุภาพกรณีที่คนที่เราพูดด้วยนี่คือเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สนิทกันหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้อาวุโสกว่าเราก็สามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบกันเองนะคะ แบบกันเองนะคะ ในภาษาไทยจะพูดว่าดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคาราดะนิคิโอสเกเตเนะ คาราดะนิคิโอสเกเตเนะนะคะ ก็คือแปลว่าดูแลตัวเองด้วยนะ จะสั้นมานะคะ จะสั้นลงมาในตัดคำว่าคุดาไซออกนะคะ ตอนนี้มาดูในรูปแบบสุภาพอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะหมายความว่าขอบคุณที่ให้ความกรุณาครับ ขอบคุณที่ให้ความกรุณาค่ะ คือกรณีที่เราไป ญี่ปุ่นหรืออยู่ที่เมืองไทยก็ได้ค่ะ แล้ว คนคนนั้นนะคะ ดูแลเราเป็นอย่างดีแล้วที่เราต้องจากไปละ จากกลับเมืองไทยหรือ อยู่ด้วยกัน ทำงานช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องจากกันละ เราก็จะพูดคำนี้นะคะโอเซวานินาริมาชิตะ โอเซวานินาริมาชิตะนะคะ สามารถพูดได้เป็นคำที่สุภาพนะคะ ก็แปลอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะขอบคุณที่ให้ความกรุณาครับค่ะนะคะ ทีนี้มาดูในรูปแบบถัดไปนะคะ ในกรณีที่เวลาที่เราจะไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยนะคะพักหนึ่งเราก็อาจจะพูดว่าแล้วเจอกันดูแลตัวเองด้วยนะ แต่เรารู้ว่าเรามีโอกาสที่จะเจอกันอีกนะคะ ก็เราจะพูดว่าโซเรจาเกงกีเดเนะ โซเรจาเกงกีเดเนะ นะคะ ต่อมาและอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เวลาที่ต้องจากกันนานๆนะคะ จากกันนานๆโดยไม่รู้เราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะพูดว่า เกงกีเดเนะ เกงกีเดเนะ ก็คือรักษาตัวเองดีๆนะ ดูแลตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะสามารถนำไปใช้ได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็สั้นๆเนาะอาจจะมีตอนช่วงแรกๆที่อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เป็นในรูปของแบบสุภาพนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะยากเกินไปเนาะก็เดี๋ยวนะคะต่อไปเราจะมา ฝึกออกเสียงกันนะคะไงเตรียมพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวไปต่อที่การฝึกออกเสียงค่ะ เรนชูชิมาชู
体に気をつけてください。体に気をつけて。お世話になりました。それじゃあ元気でね。元気でね。
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการฝึกออกเสียงก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ แต่เราอาจจะต้องอาศัยความจำนิดนึงนะคะ ก็เวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่จะต้องลาจากกัน แล้วเราอยากจะพูดอะไรเล็กน้อยกับคนญี่ปุ่นนะคะ เอาคำพวกนี้ไปใช้ได้เลย โอเค วันนี้ก็ คงจบแค่นี้นะคะก็อย่าลืมติดตามช่อง Homemade Smile Video ด้วยนะคะ ใน คลิปต่อไปเราจะนำอะไรมาเสนอ และอย่าลืม Subscribe ที่ช่องด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ มาไตมาโช